สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ 39 การติดอารมณ์เผลอเพลิน ปุจฉา นมัสการหลวงพ่อครับ ตอนนี้ผมได้ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ วันแรกๆจะรู้สึกเบากายเบาใจ รู้ตัวเป็นช่วงๆบ่อยๆ 2-3 วันหลังนี้รู้สึกว่าหลุดบ่อย ระลึกรู้ได้สั้นๆ เหมือนใจมีกำลังไม่พอ เห็นอาการที่ใจอยากได้ความเบา เผลอปรุงแต่งตามสัญญา พอรู้ตัวก็หยุด แต่ก็ปรุงอีก ควรดูต่ออย่างไรครับ หลวงพ่อวิสัชนา ความจริงเรามีหน้าที่ดูเฉยๆเท่านั้น อะไรมันเกิดก็ดูสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ สักพักมันก็เปลี่ยนเรื่องใหม่มาให้ดูอีก ถ้าช่วงไหนเราไม่อยากดูอารมณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธมัน แต่บางครั้งเราต้องการของจริงมากกว่า เพราะดูของเล่นคืออารมณ์มันน่าเบื่อ ก็มาดูกายเป็นความรู้สึกจริงๆ ดูความรู้สึกทางกายก็เบื่ออีก ก็ดูออกไปข้างนอกกายบ้าง ชมนกชมไม้ไปบ้าง ก็ดูสลับไปสลับมาอย่างนี้ แต่สติต้องคอยป้องกันระวัง ไม่ให้มันเพลินคิดไปกับเรื่องใดนานเกินไป แต่กลับมาสำรวจตัวรู้สึกตัวบ่อยๆ สัก 70% ขึ้นไป ส่วนเรื่องภายนอกก็ให้มันบ้างประมาณ 30% ลงมา ถ้าดูกายมากไปก็น่าเบื่อ เผลอๆจะพาเครียดไปด้วยซ้ำ ลองดูนะ ถ้าดูเป็นมันสนุกอย่าบอกใครเชียวหมอ